เรื่องของชายแดนที่เมื่อวานนี้เคาะตัวเลขเยียวยาออกมานะครับก็เป็นไปตามที่รายงานกันก็คือว่าครม.เนี่ย
ครับ
ขยับวงเงินให้สูงกว่าการเยียวยาตามปกติเพราะฉะนั้นตัวเลขออกมาก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับเป็นการจ่ายเยียวยาถ้าเป็นครอบครัวของทหารตำรวจที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนครอบครัวได้รับรายละ10ล้านบาท
ครับ
ถ้าทหารตำรวจบาดเจ็บสาหัสได้1ล้านถ้าบาดเจ็บมาก500,000นะครับส่วนครอบครัวของพลเรือนชาวบ้านทั่วไปที่เสียชีวิตหรือทุพพลภาพ จะได้8ล้านบาทบาดเจ็บสาหัส800,000 บาทถ้าบาดเจ็บมากก็จะได้400,000นอกจากนี้ครม.เห็นชอบกรอบวงเงินงบประมาณเยียวยาคนที่ได้รับผลกระทบอื่นๆนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับบาดเจ็บล้มตายละอีก404ล้านบาทนะครับให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปเตรียมข้อมูลแล้วก็ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบวิเคราะห์ข่าวในสื่อออนไลน์เพื่อป้องกันข่าวปลอมที่กระทบกับความมั่นคงของประเทศนะครับคุณภูมิธรรม เวชยชัยรักษาการนายกเมื่อวานนี้ สั่งการมอบหมายให้สมช.สภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นหน่วยงานหลักหารือร่วมกับที่ได้รับความเสียหายไปคุยกับกองทัพด้วยทุกเหล่าทัพมหาดไทยสาธารณสุขแล้วก็ให้เชิญเลขากฤษฎีกามาร่วมประชุมเพื่อให้คำแนะนำทางกฎหมายในการดำเนินคดีทั้งทางแพ่งอันนี้ก็เรียกค่าเสียหายและทางอาญาในเวทีระดับโลกกับผู้สั่งการและผู้เกี่ยวข้องของกัมพูชาไปดูนะครับว่าใครสั่งการบ้างดูจากออนไลน์ชอบโพสต์สั่งการในห้องแอร์แบบนี้นะครับว่าถ้าเกิดสั่งการหรือว่าเกี่ยวข้องทำให้เกิดความเสียหายกับ คนไทยเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยหรือพื้นที่ฝั่งไทยให้ไปดำเนินคดีทางแพ่งทางอาญาในเวทีระดับโลกนะครับนอกจากนี้ครับ เรื่องของการปิดศูนย์อพยพต่างๆเนื่องจากว่ามีเสียงเรียกร้องนะครับคุณภูมิธรรมยืนยันว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้มีคำสั่งให้ปิดศูนย์อพยพเพราะว่าฝ่ายความมั่นคงเนี่ยประเมินสถานการณ์แล้วยังไม่ปลอดภัยก็ยังไม่อยากให้พี่น้องประชาชนกลับเข้าบ้านนะครับตอนนี้สั่งการให้ผู้ว่าเนี่ยลงพื้นที่ไปดูแลชีวิตทรัพย์สินของชาวบ้านตามสมควร แล้วถ้าหากว่าตรงไหน ต้องใช้งบประมาณอันนี้เนี่ยก็จะดูแลให้นะครับก็จะเคลียร์ให้ตอนนี้มันมีข่าวปลอมเยอะเหมือนกันคุณภูมิธรรมบอกมีข่าวปลอมเยอะนะครับแล้วก็สั่งให้รีบจัดการกับข่าวปลอมเพื่อไม่ให้ประชาชนเข้าใจผิดครับ
พยพจะไม่สั่งการให้ชาวบ้านกลับบ้าน
ไม่ใช่ไม่สั่งการนะครับแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ทางทหารเขาบอกมันยังไม่ปลอดภัยเมื่อมันยังไม่ปลอดภัยก็จัดการไปตามที่สมควรในการที่จะต้องดูแลชีวิตทรัพย์สินพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็เราก็พยายามไปจัดการดูแลได้สั่งผู้ว่าไปทั้งหมดแล้วแล้วถ้าหากว่าตรงไหนยังมี ดึงเงินไว้อย่างที่เป็นข่าวเนี่ยมันก็จะต้องจัดการถ้าหากว่ามีความบกพร่องหรือมีการจัดการที่ไม่ถูกต้องก็ต้องถูกพิจารณาไม่ว่าใครก็ตามที่ทำให้เกิดเป็นปัญหาโดยตั้งใจแต่ถ้าไม่โดยไม่ตั้งใจก็เดี๋ยวมาว่ากัน
แต่ทีนี้เรื่องของการกระจายหรือว่าการส่งงบเข้าไปเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
ครับ
มันถูกทำให้เป็นประเด็นการเมืองเหมือนกันนะเพราะว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยบอกว่าคือ มีการเปรียบเทียบหลายอย่างนะครับแต่ปัญหาก็คือคุณอนุทินบอกว่าเวลาลงหน้างานเนี่ยนะไปที่ศูนย์พักพิงเหล่านี้เนี่ยนะครับ
อืม
ได้รับข้อมูลหรือชาวบ้านบางทีเขาพูดกันว่า งบประมาณเนี่ย ไม่ลงพื้นที่เลย
อุ้ย
หรือบางทีงบเนี่ยมันลำบากมากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเป็นงบที่ต้องไปลงในพื้นที่ภูมิใจไทย
อ๋อ
กำลังจะบอกว่าถ้า พื้นที่นั้นภูมิใจไทยเป็นสส
ดูแลพื้นที่อยู่
งบมันจะมายากหน่อยหรือเปล่าทั้งที่จริงๆแล้วสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันไม่ควรเลือกว่าเป็นพื้นที่ใครหรือสีไหนควรจะต้องรีบกระจายงบหรือว่าเอางบเนี่ยลงไปช่วยชาวบ้านให้ได้โดยเร็วที่สุดครับ
ครับ อืม
ค่ายอพยพทั้งหมดนี่นะครับ ได้ของบริจาคจากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศทั้งนั้นเลย นะครับไม่ได้ ถ้า มัวแต่ไปหวังรอไอ้เงินช่วยเหลือเนี่ย ผมว่า จะมีปัญหาเยอะกว่านี้เยอะมากนะครับ ไอ้ตรงที่ผู้ว่าอุบลรายงานเนี่ยก็รายงานเตี้ยเจ้าไปงั้นนะครับแต่ว่าต้องไปลงหน้างาน อันนี้ครม.ไม่มีใครลงหน้างานมีแต่พวกผมเนี่ยลงหน้างานแล้วก็เห็นนะครับแล้วก็ไปถาม ผู้ปฏิบัติงานก็เห็นอย่างชัดเจนว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่เขาพูดไว้
เห็นคุณภูมิธรรมบอกว่าไม่มีปัญหาอะไร
ก็ ถ้าอยู่ตรงนี้ไม่ลงไปหน้างานฟังแต่รายงานมันก็ต้องไม่มีปัญหา ไม่มีใครรายงานว่ามีปัญหาแล้วครับนะครับในระบบ
ก็เหมือนกับว่าคุณอนุทินเนี่ย
ที่ดิน ขอย้ายตัวเอง
นอกเหนือจากจะติงเรื่องของงบประมาณลงพื้นที่ภูมิใจไทย
ครับ
ลำบากแล้วเนี่ยก็ยังไม่เห็นใครที่ลงพื้นที่หน้างานแต่ก็มีนะ
อา
ไม่ใช่ไม่มีก็มีบ้างนะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลด้วยว่าก็พยายามกระจายรัฐมนตรีเนี่ยลงไปยังพื้นที่ต่างๆแต่อาจจะไม่ได้ลงไปทุกวัน
ครับ อื
วันที่คุณอนุทินลงอาจจะไม่ได้เจอกันไงใช่ไหมก็เป็นจังหวะของแต่ละคนนะฮะ
ม ก็ใช่ ขณะที่คุณอนุทินนะครับได้มีการเขาเรียกว่าแซะก็แล้วกันนะครับไปที่ผู้ว่าอุบลเองครับออกมายืนยันครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเบิกจ่ายต่างๆเป็นไปตามปกติเพียงแต่ว่าก็ยอมรับแหละช่วงแรกเนี่ยการเบิกจ่ายอาจจะ
ครับ
ฉุกละหุกซะหน่อย
ยากหน่อย
เนื่องจากว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกระทันหันนะครับไม่มีใครตั้งตัวแต่ตอนนี้ทุกส่วนในจังหวัดอุบลราชธานีมาช่วยกันเติมเต็มยืนยันว่าหากเกินศักยภาพหรือเกินงบที่มีการอนุมัติมาก่อนหน้านี้มันก็มีช่องทางในการเบิกจ่ายได้เพื่อยืนยันในการดูแลชาวบ้านอย่างเต็มที่จากภาครัฐครับ
ก็เราการเบิกจ่ายก็ปกติก็คืออปทที่ของเดชก็เบิกจ่ายปกติเราประชุมกันแล้วก็คือสามารถเบิกจ่ายจะเป็นพวกเครื่องหลับเครื่องนอนนะครับที่แรกๆเขาเอามามันฉุกละหุกเขาก็เบิกงบของท้องถิ่นเขานะครับหรืออย่างข้าวกล่องวันแรกๆอย่างเงี้ยก็ต้องอาศัยทางท้องถิ่นซึ่งทางอบตเขาตามมาช่วยเขาก็สามารถเบิกมาได้นะครับ
คือผู้ว่า
ประมาณนี้
ยืนยันว่าเบิกได้ง่ายทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สีแดงหรือพื้นที่สีน้ำเงินเบิกได้หมด
ก็ต้องขอบคุณทาง
โอเค โอเค โอเคโอเคโอเคได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาเลยก่อน ก็ยืนยันนิดนึง
แหม
อ่ะวงแตกเลย
บา แตกเลยเหรอฮะ
วงแตกเลยนะครับก็จริงๆเราก็แซวแหละนะครับว่าคือณตอนนี้อย่างที่บอกอะครับว่ามันไม่มีพื้นที่เป็นสีแล้ว
ครับ อืม
ถ้ามันเป็นสีเนี่ยมันต้องเป็นสีว่าความเสี่ยงเป็นพื้นที่สีแดงแปลว่าพื้นที่เสี่ยงนะครับตอนนี้มันมีแต่พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นงบประมาณต้องไม่เลือกพื้นที่
ครับ เบื้องต้นก็บอกว่าบ้านที่เสียหายเนี่ยเดี๋ยวขอเบิกตามจริงแต่สูงสุดเนี่ยคือเสียหายหนักเนี่ยไม่เกิน
ครับ
200,000 บาทอันเนี้ยเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าสุดท้ายแล้วต้องรอดูผลการประชุม GBC ด้วย
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ